ทานข้าวเช้าค่ะ วันนี้มีทำน้ำพริกมะขามนะคะ น้ำพริกมะขามค่ะ แล้วก็ไข่คั่วค่ะ ไข่คั่วแบบไม่ใส่น้ำมันนะจ๊ะ ผักเราวันนี้มี โอ้ มีปลาเค็มค่ะ เหลือปลาเค็มอยู่หนึ่งตัว หางกับหัว รวมเป็นหนึ่งตัวนะคะ ผักเราวันนี้มีสตอค่ะ สตอต้มนะจ๊ะ แล้วก็ผักกระเจี๊ยบ ผักกระเจี๊ยบปลูกเองนะจ๊ะ น้ำท่วม น้ำท่วมตายหมดน่าสงสาร สงสารผัก <laughs> สงสารคนทานด้วย ไม่มีทานผักบ้านๆ วัน วันนี้เราไม่มีผักกระสังนะคะ มันขึ้นไม่ทัน เรากินทุกวัน มันเลยขึ้นไม่ทันเรา ก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนทานข้าวนะคะ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทุกมื้อเลยนะคะ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วเพื่อสุขภาพเราชื่นใจ ชื่นใจค่ะ ทานเลยนะคะ อืม ค่ะ น้ำพริกมะขามก่อนเลยค่ะ พริกมะขามค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะ ไข่คั่วนะคะ ไข่คั่วของเราทานนะคะ ชิมไข่คั่วก่อน ข้าวร้อนค่ะ คุณหุงเสร็จใหม่ๆ อือหือน้ำพริกมะขามค่ะอืมอร่อยมากค่ะ พริกมะขาม พริกมะขามเราไม่ทำเผ็ดนะคะ เพราะว่ามีคนไม่กินเผ็ด เราก็ใส่ลูกโดดลงไป เราทานเผ็ด เราก็เลยใส่ลูกโดดต่างหากจ้ะ พริกอร่อย พริกมะขามปลากระป๋อง <laughs> พริกมะขามปลากระป๋องจ้า มีมะขามในตู้เย็นมะขามสด เมื่อวานใส่ส้มตำไปแล้วมันเหลือ ก็เลยมาทำน้ำพริก เช้ามาไม่รู้จะกินอะไรคิดเมนูอยู่คนเดียว กินได้ อื้อหืออร่อยสุดยอด สตอ <laughs> สตอ สตอ สตอ